สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำลาเต้เย็นนะคะ ใช้น้ำกาแฟสด 75 ml นะคะ อันนี้คือกรองมาแล้วนะคะ ใช้นมข้นหวาน 40 ml นะคะ สูตรนี้ใช้แก้ว 16 ออนซ์นะคะ ใช้นมข้นจืด 20 ml นะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้น้ำ 150 ml นะคะ เสร็จแล้วก็จัดเสิร์ฟใส่แก้วเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ